แสงสีทองของตะวันยามเย็นสาดส่องลงมาอาบไล้เมืองซิดนีย์อีธานยืนอยู่บนระเบียงเพนท์เฮาส์หรูมองดูเมืองที่พลุกพล่านเบื้องล่างความสำเร็จ ในหน้าที่การงานไม่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าในใจเขาได้ชีวิตแต่งงานกับเมลิซาก็จืดจางลงทุกวันทั้งคู่ต่างยุ่งกับงานบทสนทนาระหว่างกันมีเพียงเรื่องธุรกิจและเรื่องโอลิเวอร์ลูกชายวัยรุ่นที่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีธานละสายตาจากวิวเบื้องหน้าชื่อของเพื่อนเก่าคนหนึ่งปรากฏขึ้นบนหน้าจอว่าไงเดวิด อีธานนายว่างไหมคืนนี้มีงานแสดงภาพวาดของเพื่อนเราน่าฉันว่านายน่าจะชอบอีธานลังเลเล็กน้อยเขาไม่ใช่นักเสพงานศิลป์ตัวยงแต่ความเงียบเหงาในห้องก็เริ่มกัดกินใจเขาอีกครั้งก็ดีเหมือนกันส่งรายละเอียดมาให้ฉัน เย็นวันนั้นอีธานมาถึงงานแสดงภาพวาดในชุดสูทสีกรมท่าบรรยากาศคึกคักไปด้วยผู้คนเขาเดินชมภาพวาดไปเรื่อยๆภาพสีสันสดใสสะท้อนถึงชีวิตชีวาของเมืองซิดนีย์แต่มันกลับบ่ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกโดดเดี่ยวในใจเขา ทันใดนั้นสายตาของอีธานก็สะดุดเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งเธอยืนอยู่หน้าภาพวาดผมสีดำขลับยาวสลวยชุดเดรสสีแดงเรียบหรูขับเน้นรูปร่างที่สง่างามใบหน้าของเธอคุ้นเคยอย่างประหลาด ราวกับภาพความทรงจำในอดีตถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งแคทเธอรีนอีธานเอ่ยชื่อนั้นออกมาเบาๆหญิงสาวหันมารอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าอีธานนานมากแล้วนะฉันแทบจำนายไม่ได้เลยแคทเธอรีนรักแรกของเขาในสมัยเรียนมหาวิทยาลัยพวกเขาเคยใกล้ชิดกันมาก แต่สุดท้ายก็ต้องแยกจากกันเมื่ออีธานตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามาในใจอีธานความตื่นเต้น ดีใจ และความรู้สึกผิดบางๆที่ผุดขึ้นมาเมื่อนึกถึงเมลิซาฉันก็เหมือนกันเธอเปลี่ยนไปเยอะเลยนะสวยขึ้นกว่าเดิมอีกแคทเธอรีนหัวเราะเบาๆนายก็เหมือนกันดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลย ทั้งคู่ยืนคุยกันอยู่นานพูดคุยถึงเรื่องราวในอดีตความฝันและชีวิตปัจจุบันอีธานได้รู้ว่าแคทเธอรีนเป็นนักออกแบบเสื้อผ้าเธอกำลังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่ก็ยังคงความเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและเข้มแข็งเหมือนเดิม ฉันดีใจที่ได้เจอนายอีกครั้งนะอีธานแคทเธอรีนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังอีธานมองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจฉันก็ดีใจเหมือนกันแคทเธอรีนหลังจากคืนนั้นอีธานไม่สามารถลืมแคทเธอรีนได้ภาพของเธอยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเขาความรู้สึกที่เขาเคยคิดว่ามันตายไปแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาหาเบอร์โทรศัพท์ของแคทเธอรีนจากเดวิดและตัดสินใจโทรหาเธอ แคทเธอรีนฉันเองนะอีธานจำได้ไหมเสียงหวานใสของแคทเธอรีนตอบกลับมา จำได้สิอีธานมีอะไรหรือเปล่าฉันอยากชวนเธอไปทานอาหารเย็นเธอว่างไหมแคทเธอรีนเงียบไปเล็กน้อยก่อนจะตอบตกลง เย็นวันนั้นอีธานมารับแคทเธอรีนที่อพาร์ตเมนต์ของเธอทั้งคู่ไปทานอาหาร ที่ร้านอาหารอิตาลีริมหาดบรรยากาศโรแมนติกช่วยขับเน้นความรู้สึกที่ทั้งสองมีต่อกัน นานแล้วนะที่เราไม่ได้คุยกันแบบนี้แคทเธอรีนเอ่ยขึ้นใช่ฉันคิดถึงช่วงเวลาที่เราเคยอยู่ด้วยกันอีธานตอบฉันก็เหมือนกันแคทเธอรีนยิ้มนายยังจำเพลงที่เราชอบฟังได้ไหมอีธานพยักหน้าเพลงนั้นเป็นเพลงโปรดของพวกเขาในสมัยมหาวิทยาลัยมันเป็นเพลงที่เต็มไปด้วยความทรงจำทั้งคู่พูดคุยกันอย่างออกรสเรื่องราวในอดีตความฝัน ที่ยังไม่สำเร็จและความรู้สึกที่ซ่อนเร้น อีธานได้รู้ว่าแคทเธอรีนก็ยังคงมีเขาอยู่ในใจเสมอ ฉันไม่เคยลืมนายเลยอีธานแคทเธอรีนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันก็เหมือนกันแคทเธอรีนฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องทิ้งเธอไป อีธานสารภาพมันเป็นเรื่องของอดีต เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แต่ตอนนี้เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งฉันรู้สึกเหมือนชีวิตฉันมีความหมายขึ้นมาอีกครั้ง อีธานจับมือของแคทเธอรีนความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ฉันก็รู้สึกเหมือนกันแคทเธอรีนฉันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปแต่ฉันรู้ว่าฉันอยากอยู่กับเธอ หลังจากทานอาหารเสร็จอีธานพาแคทเธอรีนไปเดินเล่นริมชายหาดแสงจันทร์ส่องประกายระยิบระยับบนผืนน้ำเสียงคลื่นกระทบฝั่งดังแผ่วเบา ฉันอยากให้เวลานี้หยุดอยู่ตรงนี้ แคทเธอรีนเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ฉันก็เหมือนกัน อีธานตอบ ฉันอยากให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิม ทั้งสองโอบกอดกันความรู้สึกที่ซ่อนเร้นมานานถูกปลดปล่อยออกมาอีธานรู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งความสุขที่เขาเคยโหยหากลับมาหาเขาอีกครั้ง ความสัมพันธ์ของอีธานและแคทเธอรีนเริ่มพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วพวกเขานัดเจอกันบ่อยขึ้นทานอาหารเย็นด้วยกันดูหนังด้วยกันและไปเที่ยวด้วยกัน อีธานรู้สึกเหมือนตัวเองได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกผิดต่อเมลิซ่ามากขึ้นเรื่อยๆอีธานพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความจริงเขาไม่กล้าบอกความจริงกับเมลิซ่าเขารู้ว่ามันไม่ถูกต้องแต่เขาก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ความรู้สึกที่เขามีต่อแคทเธอรีนมันรุนแรงเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ เขามักจะหาข้ออ้างในการออกไปข้างนอกโดยอ้างว่ามีประชุมหรือมีงานด่วน เมลิซ่าก็ดูเหมือนจะไม่ได้ใส่ใจเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเพื่อนฝูงและกิจกรรมทางสังคมต่างๆความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นเพียงแค่เปลือกนอกที่ไร้ความรู้สึกแต่ถึงกระนั้นอีธานก็ยังรู้สึกผิดอยู่ในใจเขารู้ว่าเขากำลังทำร้ายเมลิซ่าเขากำลังทำลายครอบครัวของเขาแต่เขาก็ไม่สามารถหยุดตัวเองได้ วันหนึ่งโอลิเวอร์ลูกชายของอีธานสังเกตเห็นความผิดปกติของพ่อเขาเห็นพ่อแอบคุยโทรศัพท์และส่งข้อความ เขาเห็นพ่อแอบยิ้มเมื่ออ่านข้อความบางอย่างโอลิเวอร์เริ่มสงสัยว่าพ่อของเขากำลังมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น โอลิเวอร์เป็นเด็กฉลาดและช่างสังเกตเขาเริ่มสืบเรื่องของพ่ออย่างลับๆเขาค้นหาในโทรศัพท์ของพ่อเขาอ่านอีเมลของพ่อและเขาเริ่มสงสัยว่าแคทเธอรีนคือใครโอลิเวอร์ตัดสินใจเผชิญหน้ากับพ่อพ่อครับพ่อมีอะไรปิดบังผมอยู่หรือเปล่า อีธานตกใจเขาพยายามหลบตาโอลิเวอร์ไม่มีอะไรหรอกโอลิเวอร์พ่อโกหกผมเห็นพ่อคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอคือใครเธอคือคนนั้นใช่ไหมที่ทำให้พ่อเปลี่ยนไป โอลิเวอร์ถามด้วยน้ำเสียงจริงจังอีธานเงียบไปเขารู้ว่าเขาไม่สามารถโกหกลูกชายได้เขารู้ว่าความลับของเขาถูกเปิดเผยแล้วโอลิเวอร์พ่อขอโทษพ่อไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงอีธานพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พ่อกำลังนอกใจแม่ใช่ไหมโอลิเวอร์ถามด้วยน้ำเสียงผิดหวังอีธานก้มหน้าเขาไม่กล้าสบตาโอลิเวอร์พ่อโอลิเวอร์เดินหนีไปด้วยความโกรธและเสียใจอีธานรู้สึกเหมือนตัวเองถูกต่อยอย่างแรงความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดถาโถมเข้ามาในใจเขาหลังจากเหตุการณ์นั้นความสัมพันธ์ระหว่างอีธานและโอลิเวอร์ก็เริ่มสั่นคลอนโอลิเวอร์ไม่คุยกับพ่อเขาหลีกเลี่ยงที่จะเจอหน้าพ่อ อีธานรู้สึกเหมือนตัวเองสูญเสียลูกกายไปแล้วอีธานรู้สึกสับสนและสับสนเขาไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรเขารักแคทเธอรีนแต่เขาก็รักลูกชายและครอบครัวของเขาเขาไม่ต้องการทำร้ายใครแต่เขาก็ไม่สามารถอยู่กับความรู้สึกผิดนี้ได้อีกต่อไปเขาตัดสินใจที่จะพูดคุยกับแคทเธอรีนเขาโทรหาเธอและนัดเจอกันที่ร้านกาแฟประจำของพวกเขา แคทเธอรีนฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธออีธานพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แคทเธอรีนมองหน้าเขาด้วยความสงสัยมีอะไรหรือเปล่าอีธานอีธานเล่าเรื่องที่โอลิเวอร์รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเขากับแคทเธอรีนให้เธอฟังแคทเธอรีนฟังอย่างเงียบๆสีหน้าของเธอดูเศร้าสร้อยฉันขอโทษนะแคทเธอรีนฉันไม่ควรทำให้เธอต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้อีธานพูดด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิดไม่เป็นไรหรอกอีธานฉันเข้าใจแคทเธอรีนตอบฉันรู้ว่าความสัมพันธ์ของเรามันไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ฉันรักเธอนะแคทเธอรีนฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงอีธานพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแคทเธอรีนจับมือของอีธานฉันก็รักนายนะอีธาน แต่เรารู้ว่าเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้เราต่างก็มีชีวิตที่เราต้องรับผิดชอบแล้ว เราควรจะทำยังไงอีธานถามด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง เราควรจะหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้แค่นี้อีธานเราควรจะกลับไปใช้ชีวิตของเราเหมือนเดิมแคทเธอรีนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ไหมอีธานพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบานายต้องทำได้อีธานเพื่อลูกชายของนายเพื่อครอบครัวของนายและเพื่อตัวของนายเองแคทเธอรีนพูดด้วยน้ำเสียงให้กำลังใจอีธานมองลึกเข้าไปในดวงตาของแคทเธอรีนเขารู้ว่าเธอพูดถูกเขารู้ว่าเขาต้องตัดสินใจเขาต้องเลือกเขาไม่สามารถอยู่กับความรู้สึกผิดนี้ได้อีกต่อไป ฉันเข้าใจแล้วแคทเธอรีนอีธานพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยฉันขอโทษที่ทำให้เธอต้องเสียใจไม่เป็นไรหรอกอีธานฉันขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆที่ฉันได้ใช้ร่วมกับนายแคทเธอรีนตอบฉันจะไม่มีวันลืมนายเลย ทั้งสองเงียบไปน้ำตาคลอเบ้าความรู้สึกเสียใจและความเสียดายถาโถมเข้ามาในใจของพวกเขาความรักที่พวกเขาเคยคิดว่ามันเป็นความสุขกลับกลายเป็นความทุกข์ทรมาน หลังจากวันนั้นอีธานตัดสินใจที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่ กับเมลิซา และโอลิเวอร์เขาขอโทษเมลิซาสำหรับความผิดพลาดที่เขาได้ทำลงไปเขาพยายามที่จะพูดคุยกับเธอและทำความเข้าใจเธอมากขึ้นเขาพยายามที่จะใช้เวลาร่วมกับโอลิเวอร์มากขึ้นและพยายามหมอที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ของพวกเขากลับคืนมา เมลิซาก็ให้อภัยเขาแม้ว่าเธอจะยังคงรู้สึกเจ็บปวดอยู่บ้างแต่เธอก็พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขา เธอเห็นถึงความพยายามของเขาและเธอรู้ว่าเขารักเธอและครอบครัวของเขามากแค่ไหน โอลิเวอร์ก็ยังคงรู้สึกโกรธและเสียใจแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มเข้าใจพ่อของเขามากขึ้นเขารู้ว่าพ่อของเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายเขาและเขารู้ว่าพ่อของเขาพยายามที่จะแก้ไขความผิดพลาดที่เขาได้ทำลงไป อีธานใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับครอบครัวเขาร่วมกิจกรรมต่างๆกับโอลิเวอร์เขาช่วยเมลิซาทำธุรกิจ เขารู้สึกว่าชีวิตของเขากลับมามีความหมายอีกครั้งเขารู้สึกว่า เขามีความสุขมากกว่าเดิมแม้ว่าในใจของเขายังคงมีความรู้สึกเสียดายอยู่บ้าง แต่ถึงกระนั้นอีธานก็ไม่เคยลืมแคทเธอรีนเขาจำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอได้เสียงหัวเราะของเธอรอยยิ้มของเธอและความรู้สึกที่เขามีต่อเธอเขาเก็บความทรงจำนั้นไว้ในส่วนลึกของหัวใจและเขารู้ว่ามันจะคงอยู่กับเขาตลอดไป วันหนึ่งอีธานได้รับอีเมลจากแคทเธอรีนเธอเขียนถึงเขาด้วยความเป็นห่วงเธอถามถึงชีวิตของเขาและครอบครัวและเธอขอให้เขาดูแลตัวเองให้ดีอีธานตอบกลับอีเมลของแคทเธอรีนเขาขอบคุณเธอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างและเขาบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมเธอ ทั้งสองไม่เคยเจอกันอีกเลยแต่พวกเขาก็ยังคงติดต่อกันทางอีเมลพวกเขาคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของกันและกันและพวกเขาคอยให้กำลังใจกันในยามที่ท้อแท้ อีธานรู้ว่าความสัมพันธ์ของเขากับแคทเธอรีนได้จบลงแล้วแต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญในชีวิตของเขามันทำให้เขารู้ว่าความรักและความรับผิดชอบมีความหมายต่อชีวิตของเขาอย่างไร ชีวิตของอีธานกลับมาเป็นปกติเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวแต่ทุกครั้งที่เขาได้ยินเพลงโปรดที่เขาเคยฟังกับแคทเธอรีนทุกครั้งที่เขาเห็นชุดเดรสสีแดงที่เธอเคยใส่ทุกครั้งที่เขาได้ยินชื่อของเธอ เขาก็จะนึกถึงช่วงเวลาที่เขามีความสุขที่สุดช่วงเวลาที่เขาได้สัมผัสถึงความรักที่แท้จริง หลายปีผ่านไปโอลิเวอร์เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มที่เข้าใจชีวิตมากขึ้นเขาเข้าใจถึงความผิดพลาดของพ่อและให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นเขาสนิทกับพ่อมากขึ้นและมักจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันทั้งสองมักจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตรวมถึงเรื่องความรักและความสัมพันธ์ วันหนึ่งโอลิเวอร์ถามพ่อถึงเรื่องของแคทเธอรีนพ่อครับผู้หญิงที่พ่อเคยคบในตอนนั้น เธอยังสบายดีหรือเปล่าครับอีธานตกใจเล็กน้อยที่ลูกชายถามถึงเรื่องนี้แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธ เธอสบายดีโอลิเวอร์เธอเป็นคนดีมากๆผมอยากขอบคุณเธอที่ทำให้พ่อกลับมาเป็นพ่อคนเดิม โอลิเวอร์พูดด้วยความจริงใจอีธานยิ้มให้ลูกชายเขาภูมิใจที่ลูกชายเข้าใจเขาและเขาดีใจที่ลูกชายยอมรับความผิดพลาดของเขาในอดีต พ่อไม่เคยลืมเธอเลยนะโอลิเวอร์ เธอเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพ่อผมเข้าใจครับพ่อผมก็มีเรื่องราวในชีวิตที่ผมไม่มีวันลืมเหมือนกัน โอลิเวอร์ตอบอีธานและโอลิเวอร์เงียบไปครู่หนึ่งความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจและความผูกพันพ่อเคยคิดไหมว่าถ้าวันนั้นพ่อเลือกที่จะอยู่กับเธอ ชีวิตของพ่อจะเป็นอย่างไรโอลิเวอร์ถามขึ้นมาทำลายความเงียบ อีธานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งพ่อคิดว่ามันคงจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องโอลิเวอร์พ่อมีครอบครัวมีพวกเธอที่พ่อต้องดูแลพ่อไม่ควรที่จะทิ้งพวกเธอไปเพื่อความสุขส่วนตัวแต่ถ้าวันนั้นพ่อไม่มีพวกเราโอลิเวอร์ถามต่อถึงไม่มีพวกเธอพ่อก็ไม่ควรทำอย่างนั้นอยู่ดีอีธานตอบอย่างหนักแน่นความรักที่เกิดจากความเห็นแก่ตัวมันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงความรักที่แท้จริงมันคือการเสียสละ โอลิเวอร์พยักหน้าเขาเข้าใจสิ่งที่พ่อกำลังพูดถึงแล้วพ่อได้ติดต่อกับเธออีกไหม โอลิเวอร์ถามต่อเรายังติดต่อกันบ้างแต่เราไม่ได้เจอกันแล้วอีธานตอบผมอยากเจอเธอจังโอลิเวอร์พูดด้วยความอยากรู้อยากเห็นอีธานยิ้มให้ลูกชายสักวันหนึ่งเธออาจจะมาเยี่ยมเราก็ได้ อีธานรู้ว่าโอกาสที่จะได้พบกับแคทเธอรีนอีกครั้งนั้นมีน้อยแต่เขาก็ยังคงหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะได้พบกับเธออีกครั้ง ได้ขอบคุณเธอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอได้ทำให้เขาหลายปีต่อมาอีธานและเมลิซาตัดสินใจที่จะเกษียณอายุพวกเขาขายธุรกิจ และเดินทางระอุโลกพวกเขาใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ทำกิจกรรมต่างๆที่พวกเขาไม่เคยมีเวลาได้ทำมาก่อนพวกเขาเริ่มกลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้ง โอลิเวอร์ก็แต่งงานและมีครอบครัวเป็นของตัวเองเขากลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเหมือนพ่อของเขาและเขาก็เป็นพ่อที่ดีให้กับลูกๆของเขา วันหนึ่งอีธานและเมลิซาเดินทางกลับมาที่ซิดนีย์พวกเขาตัดสินใจที่จะจัดงานเลี้ยงฉลองการแต่งงานครบรอบ สี่สิบ ปีของพวกเขาพวกเขาเชิญเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องมาร่วมงานรวมถึงเพื่อนเก่าๆของอีธานด้วยในงานเลี้ยงนั้นอีธานได้พบกับเดวิดเพื่อนเก่าของเขาอีกครั้งเดวิดยังคงเป็นคนอารมณ์ดีและสนุกสนานเหมือนเดิม อีธานนายสบายดีไหมไม่เจอกันนานเลยนะเดวิดทักทาย ฉันสบายดีเดวิดนายก็เหมือนกันนะอีธานตอบฉันมีเรื่องจะบอกนายอีธานเดวิดพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นฉันเพิ่งได้ข่าวจากแคทเธอรีนเธอจะกลับมาที่ซิดนีย์เพื่อจัดงานแสดงเสื้อผ้าของเธออีธานตกใจเมื่อได้ยินชื่อของแคทเธอรีนหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นมาทันทีเธอจะกลับมาเหรออีธานถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ใช่เธอจะจัดงานแสดงเสื้อผ้าที่นี่ในอีกไม่กี่สัปดาห์เดวิดตอบ ฉันคิดว่านายควรจะไปดูนะอีธานลังเลเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่า เขาควรจะไปหรือไม่เขาไม่รู้ว่า เขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อได้พบกับแคทเธอรีนอีกครั้งแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะไปงานแสดงเสื้อผ้าของแคทเธอรีนเขารู้ว่าเขาไม่ควรพลาดโอกาสนี้เขาอยากจะเห็นเธออีกครั้งและเขาอยากจะบอกเธอว่าเขามีความสุขดี ในวันงานแสดงเสื้อผ้าอีธานไปถึงงานด้วยหัวใจที่เต้นแรงเขาเห็นแคทเธอรีนยืนอยู่บนเวที เธอสวยสง่าและสง่างามเหมือนเดิมเมื่อแคทเธอรีนเห็นอีธานเธอยิ้มให้เขาด้วยความดีใจอีธานเดินเข้าไปหาเธอแคทเธอรีนฉันดีใจที่ได้เจอกับเธออีกครั้งอีธานพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือฉันก็ดีใจเหมือนกันอีธานแคทเธอรีนตอบ ทั้งสองพูดคุยกันอย่างออกรสพวกเขาคุยกันถึงเรื่องราวในชีวิตของพวกเขาและพวกเขาก็ได้รู้ว่าพวกเขาทั้งสองต่างก็มีความสุขกับชีวิตของพวกเขาแล้ว ฉันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำให้ฉันนะแคทเธอรีนอีธานพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เธอทำให้ฉันรู้ว่าความรักและความรับผิดชอบมีความหมายต่อชีวิตของฉันอย่างไรฉันก็ขอบคุณนายเหมือนกันอีธานแคทเธอรีนตอบนายทำให้ฉันรู้ว่าความรักที่แท้จริงมันคืออะไรทั้งสองมองหน้ากันด้วยความเข้าใจพวกเขารู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาได้จบลงแล้ว แต่พวกเขาก็รู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญในชีวิตของพวกเขาและมันจะคงอยู่กับพวกเขาตลอดไปหลังจากงานแสดงเสื้อผ้าอีธานและแคทเธอรีนไม่ได้เจอกันอีกแต่พวกเขาก็ยังคงติดต่อกันผ่านทางอีเมลพวกเขาคอยให้กำลังใจกันและกันในยามที่ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆในชีวิต อีธานใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเมลิซาและครอบครัวเขารู้ว่าเขาได้เลือกทางเดินที่ถูกต้องแล้ว และเขาก็ไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจของเขา โอลิเวอร์ก็กลายเป็นพ่อและสามีที่ดีเขารู้ว่าเขาได้รับอิทธิพลมาจากพ่อของเขาและเขาก็พยายามที่จะเป็นพ่อที่ดีเหมือนพ่อของเขาหลายปีผ่านไปอีธานและเมลิซาเสียชีวิตอย่างสงบสุขในบ้านของพวกเขาโอลิเวอร์และครอบครัวของเขาได้ดูแลพวกเขาในช่วงสุดท้ายของชีวิต หลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตโอลิเวอร์ได้รวบรวมข้าวของของพ่อและเขาได้พบกับกล่องเก่าๆกล่องหนึ่งในกล่องนั้นมีรูปถ่ายเก่าๆของพ่อและแคทเธอรีน โอลิเวอร์ได้อ่านจดหมายเก่าๆที่พ่อเคยเขียนให้แคทเธอรีนและเขาได้รู้ว่าพ่อของเขารักแคทเธอรีนมากแค่ไหน โอลิเวอร์รู้สึกขอบคุณแคทเธอรีนที่ทำให้พ่อของเขาได้รู้จักความรักที่แท้จริงและเขาก็รู้สึกขอบคุณพ่อของเขาที่สอนให้เขารู้ว่าความรักและความรับผิดชอบมีความสำคัญต่อชีวิตของเขาอย่างไร โอลิเวอร์ตัดสินใจที่จะติดต่อกับแคทเธอรีนเขาค้นหาข้อมูลของเธอในอินเทอร์เน็ต และเขาก็ได้รู้ว่าแคทเธอรีนยังคงทำงานเป็นนักออกแบบเสื้อผ้าอยู่ที่ซิดนีย์โอลิเวอร์เขียนอีเมลหาแคทเธอรีนและเขาบอกเธอว่าเขาเป็นลูกชายของอีธานและเขาอาจยากจะขอบคุณเธอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอได้ทำให้พ่อของเขา แคทเธอรีนดีใจมากเมื่อได้รับอีเมลจากโอลิเวอร์เธอรู้ว่าอีธานได้จากไปแล้วแต่เธอรู้สึกดีใจที่ได้รู้ว่าลูกชายของเขาจำเธอได้และขอบคุณเธอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอได้ทำโอลิเวอร์และแคทเธอรีนได้พูดคุยกันทางอีเมลพวกเขาได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตของพวกเขาและพวกเขาก็ได้รู้ว่าพวกเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกันโอลิเวอร์ตัดสินใจที่จะเชิญแคทเธอรีนมาทานอาหารเย็นที่บ้านของเขาและเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของพ่อของเขาให้เธอฟัง แคทเธอรีนรู้สึกซาบซึ้งในความรักและความผูกพันของโอลิเวอร์ที่มีต่อพ่อของเขาและเธอก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของอีธาน โอลิเวอร์และแคทเธอรีนกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันพวกเขาคอยช่วยเหลือกันและกันและพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขามีความผูกพันกันผ่านอีธาน เรื่องราวของอีธานและแคทเธอรีนเป็นเรื่องราวของความรักความเสียสละและการให้อภัยมันเป็นเรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่าชีวิตนั้นสั้นและเราควรที่จะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดและมันก็สอนให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นมันยิ่งใหญ่และสวยงามเสมอ หลายปีผ่านไปโอลิเวอร์ได้เล่าเรื่องราวของพ่อและแคทเธอรีน ให้กับลูกๆของเขาฟังเขาสอนให้ลูกๆของเขารู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่เป็นการกระทำการเสียสละและการให้อภัยลูกๆของโอลิเวอร์ได้เรียนรู้จากเรื่องราวของปู่ของพวกเขาและพวกเขาก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขและมีความหมาย วันหนึ่งโอลิเวอร์และลูกๆของเขาได้ไปเยี่ยมหลุมศพของอีธานและเมลิซา โอลิเวอร์ได้เล่าเรื่องราวของพ่อและแคทเธอรีนให้ลูกๆของเขาฟังอีกครั้งลูกๆของโอลิเวอร์ตั้งใจฟังเรื่องราวของปู่ของพวกเขาและพวกเขาก็เข้าใจว่าทำไมปู่ของพวกเขาถึงเลือกที่จะอยู่กับครอบครัว หลังจากนั้นโอลิเวอร์และลูกๆของเขาได้ไปเยี่ยมแคทเธอรีนที่บ้านของเธอพวกเขาได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวของอีธานและพวกเขาก็ได้รู้ว่าแคทเธอรีนยังคงคิดถึงอีธานอยู่เสมอ แคทเธอรีนได้ให้ลูกๆของโอลิเวอร์ดูรูปถ่ายเก่าๆของเธอและอีธานและเธอก็ได้เล่าเรื่องราวความรักของเธอกับอีธานให้พวกเขาฟังลูกๆของโอลิเวอร์รู้สึกซาบซึ้งในความรักและความผูกพันของปู่ของพวกเขาและแคทเธอรีนและพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่าความรักนั้นมีหลายรูปแบบและทุกรูปแบบก็มีความหมายและสวยงาม หลังจากวันนั้นลูกๆของโอลิเวอร์ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมาย พวกเขาได้เรียนรู้จากเรื่องราวของปู่ของพวกเขาและพวกเขาก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด โอลิเวอร์ก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวของเขาเขารู้ว่าเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และเขาก็ไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจของเขา เรื่องราวของอีธานและแคทเธอรีนได้ถูกเล่าขานต่อกันไปในรุ่นสู่รุ่น มันเป็นเรื่องราวของความรักความเสียสละและการให้อภัย มันเป็นเรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่าความรักนั้นเป็นสิ่งที่สวยงาม และมันจะอยู่กับเราตลอดไป และในที่สุดเรื่องราวของอีธานและแคทเธอรีนก็กลายเป็นตำนานเรื่องราวที่ถูกเล่าขานต่อกันไปในรุ่นสู่รุ่น เป็นเรื่องราวที่สอนให้ผู้คนได้ตระหนักถึงความหมายของความรักความเสียสละและการให้อภัย เรื่องราวนี้ยังคงเป็นที่กล่าวขานถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแสนนาน เพราะมันคือเรื่องราวที่สะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ และเป็นเรื่องราวที่เตือนใจให้เราไม่ลืมที่จะรัก และให้ความสำคัญกับคนที่อยู่รอบข้างเรา หลังจากเหตุการณ์งานแสดงเสื้อผ้าของแคทเธอรีน จบลงอีธานกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแต่ในใจของเขายังคงมีเรื่องราวของเธอวงเวียนอยู่เสมอแม้ว่าเขาจะพยายามใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น แต่ความทรงจำเกี่ยวกับแคทเธอรีนก็ไม่เคยจางหายไป วันหนึ่งอีธานได้รับอีเมลจากแคทเธอรีนเธอบอกว่าเธอกำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น และอยากจะไปเยี่ยมบ้านเกิดของอีธาน อีธานรู้สึกประหลาดใจและดีใจเขาไม่เคยคิดว่าแคทเธอรีนจะสนใจเรื่องราวในอดีตของเขาแต่เขาก็รู้ว่าเธอเป็นคนพิเศษที่เข้าใจเขาอย่างแท้จริง อีธานตอบกลับอีเมลของแคทเธอรีนทันทีเขาบอกว่าเขาจะรอต้อนรับเธอที่ญี่ปุ่น และเขาจะพาเธอไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆที่เขาเคยผูกพัน เมื่อแคทเธอรีนมาถึงญี่ปุ่น อีธานไปรับเธอที่สนามบินทั้งสองสวมกอดกันด้วยความดีใจ พวกเขาพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและพวกเขาก็ได้รู้ว่าพวกเขายังคงมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่เสมอ อีธานพาแคทเธอรีนไปเที่ยวชมบ้านเกิดของเขาเขาได้พาเธอไปชมวัดเก่าแก่ที่เขาเคยไปบ่อยๆในสมัยเด็กเขาได้พาเธอไปชมสวนสวยที่เขาเคยไปเดินเล่นกับเพื่อนๆและเขาได้พาเธอไปชมร้านอาหารที่เขาชอบกิน แคทเธอรีนรู้สึกประทับใจในสถานที่ต่างๆที่อีธานพาเธอไป เธอได้เห็นโลกอีกด้านหนึ่งของเขาและเธอได้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงผูกพันกับที่แห่งนี้มากนัก ในคืนสุดท้ายที่แคทเธอรีนอยู่ญี่ปุ่น อีธานพาเธอไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมมองพวกเขาพูดคุยกันอย่างออกรสถึงเรื่องราวในอดีตความฝันและชีวิตปัจจุบัน ฉันดีใจที่ได้มาที่นี่กับนายนะอีธานแคทเธอรีนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันก็ดีใจเหมือนกันแคทเธอรีน อีธานตอบ เธอทำให้ฉันได้กลับไปสัมผัสความทรงจำดีๆอีกครั้ง ฉันอยากขอบคุณนายสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แคทเธอรีนพูด นายทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่าความรักนั้นมีความหมายต่อชีวิตของเราอย่างไร ฉันก็อยากขอบคุณเธอเหมือนกันแคทเธอรีน อีธานตอบ เธอทำให้ฉันรู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่เป็นการกระทำการเสียสละและการให้อภัย ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความเข้าใจพวกเขารู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาได้จบลงแล้ว แต่พวกเขาก็รู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญในชีวิตของพวกเขาและมันจะคงอยู่กับพวกเขาตลอดไป หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จอีธานพาแคทเธอรีนไปเดินเล่นในสวนสาธารณะทั้งสองเดินเคียงข้างกันอย่างเงียบๆแสงจันทร์ส่องประกายระยิบระยับบนผืนน้ำ ฉันจะไม่มีวันลืมนายนะอีธานแคทเธอรีนพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ฉันก็เหมือนกันแคทเธอรีน อีธานตอบทั้งสองโอบกอดกันด้วยความรักและความผูกพัน ความรู้สึกที่ซ่อนเร้นมานานถูกปลดปล่อยออกมา หลังจากนั้นอีธานและแคทเธอรีนก็ไม่ได้เจอกันอีกแต่พวกเขาก็ยังคงติดต่อกันทางอีเมล พวกเขาคอยให้กำลังใจกันและกันในยามที่ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆในชีวิต และพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาจะไม่มีวันลืมกันและกัน หลายปีต่อมาอีธานได้รับข่าวจากเดวิดว่าแคทเธอรีนกำลังป่วยหนักอีธานรู้สึกตกใจ และเป็นห่วงแคทเธอรีนมาก เขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปหาเธอที่ออสเตรเลียทันที เมื่ออีธานไปถึงออสเตรเลียเขาได้พบกับแคทเธอรีนที่โรงพยาบาลเธอผอมลงและดูอ่อนแรงแต่เธอก็ยังคงมีรอยยิ้มที่สดใสเหมือนเดิม อีธานเธอมาหาฉันทำไม แคทเธอรีนถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ฉันเป็นห่วงเธอแคทเธอรีนฉันอยากจะอยู่กับเธอ อีธานตอบแคทเธอรีนยิ้มให้เขาด้วยความดีใจ ฉันดีใจที่เธอมาอีธานฉันอยากจะเห็นหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้าย อีธานจับมือของแคทเธอรีนเขารู้สึกเจ็บปวดเมื่อได้เห็นเธอในสภาพนี้เขารู้ว่าเวลาของเธอกำลังจะหมดลง อีธานใช้เวลาอยู่กับแคทเธอรีนที่โรงพยาบาลเขาทั้งสองพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตของพวกเขาพวกเขาได้หัวเราะและร้องไห้ด้วยกัน และพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่าความรักนั้นยิ่งใหญ่และสวยงามในวันสุดท้ายที่แคทเธอรีนมีชีวิตอยู่อีธานนั่งอยู่ข้างเตียงของเธอเขามองหน้าเธอด้วยความรักและความอาลัยอีธานฉันอยากจะขอบคุณเธอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแคทเธอรีนพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเธอทำให้ฉันได้รู้จักความรักที่แท้จริงและเธอทำให้ฉันได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉันก็อยากจะขอบคุณเธอเหมือนกันแคทเธอรีนอีธานตอบเธอทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นและเธอทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่าความรักนั้นมีหลายรูปแบบแคทเธอรีนยิ้มให้เขาเป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นเธอก็หลับตาลงอย่างสงบอีธานก้มลงจูบหน้าผากของแคทเธอรีนเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างมากเมื่อได้สูญเสียเธอไป เขารู้ว่าความรักของเขากับแคทเธอรีนได้จบลงแล้วแต่เขาก็รู้ว่ามันจะคงอยู่กับเขาตลอดไป หลังจากแคทเธอรีนเสียชีวิตอีธานกลับมาที่ญี่ปุ่นเขาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นและเขาได้เล่าเรื่องราวของแคทเธอรีนให้กับลูกหลานของเขาฟังอีธานใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวแต่เขาก็ไม่เคยลืมแคทเธอรีนเขาเก็บความทรงจำเกี่ยวกับเธอไว้ในส่วนลึกของหัวใจและเขารู้ว่าเธอจะยังคงอยู่กับเขาตลอดไป เรื่องราวของอีธานและแคทเธอรีนเป็นเรื่องราวของความรักความเสียสละและการให้อภัย มันเป็นเรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่าชีวิตนั้นสั้นและเราควรที่จะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดและมันก็สอนให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นยิ่งใหญ่และสวยงามเสมอหลายปีต่อมาโอลิเวอร์ได้รับพินัยกรรมจากแคทเธอรีนเธอได้มอบของบางอย่างให้กับเขาและบอกว่าของสิ่งนี้มีความหมายต่อเธอมาก และเธออยากให้เขาเก็บรักษามันไว้โอลิเวอร์เดินทางไปที่บ้านของแคทเธอรีนและได้พบกับกล่องไม้เก่าๆกล่องหนึ่ง ในกล่องนั้นมีรูปถ่ายเก่าๆของพ่อและแคทเธอรีนมีจดหมายที่ทั้งสองเคยเขียนถึงกันและมีเสื้อผ้าที่แคทเธอรีนเคยออกแบบไว้โอลิเวอร์เปิดอ่านจดหมายเหล่านั้นและได้รู้ว่าพ่อและแคทเธอรีนรักกันมากแค่ไหน เขาได้เห็นภาพความทรงจำที่สวยงามของพ่อและแคทเธอรีน และเขาก็ได้เรียนรู้ว่าความรักนั้นมีหลายรูปแบบ และทุกรูปแบบก็มีความหมาย โอลิเวอร์ได้เก็บรักษากล่องไม้เก่าๆนั้นไว้เป็นอย่างดี เขาจะนำมันออกมาดูทุกครั้งที่เขาคิดถึงพ่อและคิดถึงแคทเธอรีน โอลิเวอร์ได้เล่าเรื่องราวของพ่อและแคทเธอรีนให้กับลูกหลานของเขาฟังเขาสอนให้พวกเขาได้เรียนรู้ถึงความหมายของความรักความเสียสละ และการให้อภัย และเขาก็สอนให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีความหมาย เรื่องราวของอีธานและแคทเธอรีนยังคงถูกเล่าขานต่อกันไปในรุ่นสู่รุ่น มันเป็นเรื่องราวที่สอนให้ผู้คนได้ตระหนักถึงความหมายของชีวิต และความรักที่แท้จริง และในที่สุดเรื่องราวของอีธานและแคทเธอรีน ก็กลายเป็นตำนานเรื่องราวที่ถูกเล่าขานต่อกันไปอย่างไม่รู้จบเป็นเรื่องราวที่เตือนใจให้ผู้คนได้ระลึกถึงความรักความเสียสละ และการให้อภัย เรื่องราวนี้ยังคงเป็นที่กล่าวขานถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแสนนาน เพราะมันคือเรื่องราวที่สะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ และเป็นเรื่องราวที่เตือนใจให้เราไม่ลืมที่จะรัก และให้ความสำคัญกับคนที่อยู่รอบข้างเรา